โรงเรียนผอบ่อยู่ คุณครูหาลี่นอนวิน เด็กๆเจียหังเต้นเล่น คุณครูนอนวินถือแตนต่อตายเอ๊ะ
สวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณครูศรีหนุ่ม วันนี้ครูมีคำถาม เวลาทำงานศิลปะ นักเรียนเคยเจอปัญหานี้ไหม วาดภาพสวยมาก แต่ลงสีห่วย
เฮ้หนูเป็นประจำเลยค่ะ
แก้วเลยเด็กหญิงซอยจุ เดี๋ยวครูศรีหนุ่มจัดให้ จัดให้ผมด้วยครับครู ได้เลยเด็กชายอุ๊ยเขิน ยินดีต้อนรับสู่รายการ ครูศรีสอนศิลป์รายการที่ทำให้ทุกคนสนุกกับการเรียนศิลปะไหม <laughs> ก่อนอื่นเรามาลองพิจารณาดูก่อนนะครับว่า เวลาเราลงสีเนี่ยสาเหตุใดบ้างที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่สวยเลย เช่น นี่สีเพี้ยนใช่ไหมครับ หรือสีสดเกินไปอาจจะเป็นเพราะว่าเราจับคู่สีไม่เป็นก็ได้นะครับ ฉะนั้นวันนี้ครูศรีหนุ่มจะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังครับ ทฤษฎีสีต้นกำเนิดของสีต่างๆ เกิดจากแม่สีครับ มีด้วยกันทั้งหมด สาม สี ประกอบไปด้วย สีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงินครับ รวมเรียกว่าสีขั้นที่หนึ่ง เมื่อนำมาผสมกันจะเกิดเป็นสีใหม่ สาม สี เรียกว่าสีขั้นที่สอง ได้แก่สีส้ม สีเขียว และสีม่วงครับ หากนำเอาสีขั้นที่หนึ่ง และสีขั้นที่สอง มาผสมกันจะเกิดเป็นสีใหม่ทั้งหมด หก สี เรียกว่าสีขั้นที่สาม และแล้วเราก็ได้สีทั้งหมด สิบสอง สี และนี่ก็คือวงจรสีครับโดยในวงจรสีจะถูกแบ่งออกเป็นสองวรรณะได้แก่วรรณะร้อนและวรรณะเย็น และมีอีกสองสีที่สามารถอยู่ได้ทั้งสองวรรณะได้แก่สีเหลืองและสีม่วงนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ครูศรีหนุ่มจะขอเน้นในเรื่องของการจับคู่สีนะครับ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด รูปแบบ รูปแบบที่หนึ่ง Monochromatic รูปแบบนี้จะใช้สีเพียงสีเดียวเท่านั้นนะครับ แต่จะเน้นในเรื่องของการไล่เฉดไล่ค่าน้ำหนักเพื่อให้งานนั้นดูมีมิติมากยิ่งขึ้นครับรูปแบบที่สอง Dyad รูปแบบนี้จะใช้สีสองสีครับ แต่เป็นสีคู่ตรงข้ามนะครับ เพราะจะช่วยให้งานนั้นดูโดดเด่น และก็มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ รูปแบบที่สาม Split Complementary นั่นคือการใช้สีข้างเคียงของสีคู่ตรงข้ามนั่นเองครับ ไปดูตัวอย่างกันเลยครับรูปแบบที่สี่ Analog คือการใช้สีข้างเคียงตั้งแต่สามสีขึ้นไปนะครับ มาดูตัวอย่างกันครับ รูปแบบที่ห้า Triad คือการใช้สามสีโครงสร้างสามเหลี่ยมนะครับ รูปแบบที่หก Square อันนี้ใช้สี่สีโครงสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ และรูปแบบที่เจ็ด เททราดิก อันนี้เป็นการใช้สีสีแต่โครงสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองครับ จริงๆ แล้วทฤษฎีสีนั้นเป็นเพียงแนวทางที่จะช่วยในเรื่องของการเลือกสีไปใช้ในงานศิลปะ หากนักเรียนอยากจะลงสีให้สวยนั้น นักเรียนจะต้องอาศัยการดูงานศิลปะของคนอื่นเยอะๆ บวกกับการหมั่นฝึกฝนจนชำนาญนะครับ ที่ครูพูดมาทั้งหมดนี้ พอจะเข้าใจกันบ้างไหมครับ
อุ๊ยเขินขอใหม่อีกรอบครับ อ่ะอ่ะหล่อเล่นครับครู
เด็กชายอุ๊ยเขินนี่เล่นขี้เนาะ
ขี้เล่นครับครูครูตลกนะครับ
แล้วเด็กหญิงซอยจุล่ะครับ
ซอยจุว่าง่ายนิดเดียวเองค่ะ ที่เหลือยาก <laughs>
เด็กหญิงซอยจุนี่ก็
ขี้เล่นค่ะ ไม่เล่นขี้นะคะครู
เอาละเอาละหยุดเล่นขี้กันก่อนนะ ว่าแต่ช่วงนี้เรียนออนไลน์ไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วพวกเราแต่งตัวมาโรงเรียนทำไม
มารับเงินสองพันครับครู
แล้วครูแต่งตัวมาโรงเรียนทำไมคะ
มาแจกเงินสองพันครับนักเรียน
คุณครูโมลี่อุ๊ยเขินอะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูศรีหนุ่มด้วยนะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ